ดวงจิตดวงวิญญาณที่ยังอาศัยอยู่บริเวณนี้หรือว่ายังไม่ไปไหนนะ คืนนี้ผมมาดีนะครับผมแค่อยากจะมาพิสูจน์ ก็ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยทำให้ผมกับพี่แอ้เนี่ยรับรู้หน่อยนะครับว่าพวกท่านเนี่ยดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่ ยังไม่ไปไหน
ได้กินปะ อ้าวหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่พี่
เฮ้ย มันตอนไหนแหละ มันตอนนี้ก็ กันย้อเม ปฏิฆาคอวี เขาไม่ตอบเลยวะ ผมถามเขาว่าเขาเป็นคนหรือว่าเป็นผีนะทุกคน ครับก็สวัสดีอ่าลุงป้าน้าอา ทุกคนทุกท่านพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผม หลังจากผมหายไปนานนะเพราะช่วงนี้ผมมีอ่ามีงานผมมี ภารกิจอย่างที่ผมเคยลงคลิปแล้วก็เคยบอกอ่าพี่พี เอฟ ซี หรือว่าลุงป้าน้าอาทุกคนเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ ผมงานของผมเนี่ยผมผมดีใจแล้วว่างานผมหมดเลยนะทุกคนผมจะพยายามจะลงคลิป อ่าให้มันบ่อยๆขึ้นนะทุกคนนะ ก็ยินดีเข้าสู่ ช่องคนรักธรรมชาติ ชาแนล นะครับผมก็ยังไงก็เข้ามาก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเด้อ ครับผม วันนี้ ผมมีโลใหม่นะทุกคน ผมเดินทางจากบ้านผมมาตั้งแต่ เอ่อสองวันที่แล้วนะทุกคนเพราะว่ารถมันเข้าไม่ถึงนะทุกคน ต้องใช้เท้าเดินอย่างเดียวนะครับทุกคนเพราะว่า มันจะมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาไปที่อ่าพม่ามา ติด ติดติดพม่าเลยนะทุกคนติดพม่าเลยเขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนอ่า คนแบบตอนนี้เขากำลังสู้รบมันอยู่อ่ะ มันอาจจะโดนพวกอ่า ไฟศัตรูหรืออะไรพวกเนี้ยฆ่าแล้วก็ขับหรือว่าเอาไปนั่งยางอะไรพวกเนี้ย แต่เขาบอกว่ามันมันมีอยู่เยอะเป็นกองเลยแต่ว่าผมยังไปยังไม่ถึงนะทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็เดินมาก็ใกล้ๆจะถึงแล้วแหละ ยังกะว่าต้องเดินอีกสักพักหนึ่งน่าน่าจะเจอนะทุกคนนะ ก็อย่างเช่นผมบอกไปว่าแต่ว่าผมไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคืออะไร แต่ยังไงก็ผมจะพาพี่พี เอฟ ซี หรือว่าลุงป้าน้าอาทุกคนไปดูว่าคนไหน พอรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยเด้อว่ามันคืออะไรถ้าเกิดว่าผมเจอนะครับผม เพราะบางสิ่งบางอย่างไอ้การนั่งยางอะไรพวกนี้ผมแบบ ของจริงผมผมยังไม่เคยเจอนะทุกคน แต่คืนนี้ผมจะ มาสำรวจกัน ว่ามัน <coughs> จะเจอหรือไม่เจอหรือว่ามันจะจริงหรือไม่จริงก็ยังไงก็ ให้อ่าพี่พี เอฟ ซี ทุกคนก็ช่วยตอบคอมเมนต์ด้วยนะถ้าเกิดว่าผมเจอนะครับผม ก็เช่นเคยครับผมวันนี้ อาจารย์ดูมากับผมไม่ทันนะทุกคน แต่ผมยังดีใจผมยังมีอ่า น้องผมอีกคนหนึ่งอ่ามิสเตอร์แฟรงค์นะเข้ามากับผมเลยครับผมคืนนี้โอเคแฟรงค์
ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะ ก็พวกเรา ก็คือผมกับพี่แอร์เนี่ยเดินทางมา นานนะพี่นะ
โอ้โหสองวัน
ประมาณสองวันนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างมาถึงหมู่บ้านนะครับ แล้วก็
ใช่
ตอนนี้อยู่ตรงเขตชายแดนนะครับ
ติดชายแดนเลย
คือผมหวังว่าพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับนะ ถ่ายคลิปนี้เสร็จเราก็จะเดินทางกลับนะทุกคน
ใช่ใช่
เพราะว่าเรามาเนี่ยไกลจริงๆนะครับ
ใช่
แล้วก็มันอันตรายด้วย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นระหว่างชายแดนเนี่ยเขามีการสู้รบนะทุกคน
ใช่ เขามีการสู้รบกันนะทุกคน
แล้วก็เขาไม่อยากจะให้เราเข้ามาถ่ายด้วยนะจริงๆอ่ะเพราะว่าเขากลัวมันเป็นอันตราย
ใช่
พวกผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ
จริงจริง
เดี๋ยวถ้าเป็นยังไง เดี๋ยวพวกเรา
รับผิดชอบกันเอง
รับผิดชอบกันเองนะทุกคน เขาบอกว่ามันจะเป็น
ใช่ครับผม
คือคล้ายๆทุ่งสังหารนะ
ใช่ใช่
คล้ายๆที่แบบว่าเขาจับพวกนักโทษมาอะไรแบบเนี้ย
เออเออเออพวกเฉลยพวกเฉลยศึกเลยพวกเนี้ย
หรือใช่ แล้วก็บางคนที่เขาแบบใกล้ๆตายแล้ว เขาก็เอามาเผานั่งยางอะไรตรงเนี้ยเขาบอกนะ
อืม เออ
แต่เราต้องเดินไปหากับพี่แอเองนะทุกคน
เออเออ ใช่
เพราะว่าตอนเนี้ยเรามาได้แค่นิดเดียวนะครับ
ใช่
เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมกับพี่แอเนี่ยจะเดินไปตามหาอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน
ต้องไปหาต้องไปหาเจอ
อยากอยากเจอเหมือนกันนะครับ
ใช่
เพราะว่าชีวิตนี้ผมเองก็
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน
จริงจริง
ก็ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะทุกคนนะ
ครับผมครับ
ไปดีกว่ามึงพี่ตอนนี้ก็จะสามทุ่มกว่าแล้ว
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับทุกคน
ไป ไป
แป๊บนึงขอปรับขากล้องลงก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นกันมั้งน้องแฟง
ไม่รู้เขาบอกว่าทางไหนพี่
เดี๋ยวกันนะ เขาบอกว่าขึ้นไปแล้วก็มันจะอยู่ข้างๆ ข้างๆริมเอ่อ
ริมระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เหรอ
ริมทาน ริมทานหรือว่าไอ้ริมอะไรสักอย่างอะ เดี๋ยว เราลองเดินเดินไปตรงนู้นกันไหมรู้สึกจะเป็นริมทานที่อยู่แถวนู้น
ริมทางเหรอพี่
ใช่ ก็ ทุกคนก็จะ <coughs> อย่างเช่นอ่าผมได้กล่าวไปนะครับผม ว่าผมจะเจอหรือไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่นะครับทุกคนที่ทำไมที่อ่าน้องแฟนกับบอกมันเหมือนทุ่งสังหารนะทุกคนเพราะลักษณะตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆทุ่งเลยนะทุกคนมันจะมีต้นหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยครับผม
ใช่ใช่
แล้วก็มันเออมันเหมาะสำหรับเออ กับ การ ที่ว่าจับเฉลยศึกหรือว่าจับอ่า แบบไส้ศึกอะไรพวกนี้ได้ปุ๊บเนี่ยและเขาไม่ยอมรับอะไรพวกนี้เขาก็จะเอามานั่งอย่างกันอย่างที่ผมได้ยินชาวบ้านเขาเล่ามาทุกคนนะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่จะมาพิสูจน์ เพราะผมก็ยังไม่เคยเจอเลยสิ่งพวกนี้
จริงๆทางมันมาโคตรลำบากเลยนะทุกคน
ลำบากมาก
จะบอกให้คือแบบว่ารถนี่เข้ามาได้แค่ครึ่งเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยพวกเราเนี่ยต้องเดินแล้วก็ทะเยอทะยานกันเองนะ
ใช่
เขาแค่บอกว่ามาทางเส้นทางนี้นะครับมัน
อันนี้ไม่มีทางเลยแฟน
เขาบอกว่ามันเป็นทุ่ง
ใช่
เราอะต้องเดินหาเองนะครับ
เนี่ยมันเป็น มันทุ่งเลย
มันคล้ายๆทุ่งแบบ แล้วพวกเราจะเดินไปทางไหนวะ
เขาบอกเรา ลองเดินมาตรงนี้กัน
เขาบอกว่าให้เดินมาตามทุ่งเดี๋ยวเราจะเจอ
เออ เขาบอกเดินมาตามทุ่งแล้วก็จะมี กองเนิน ลักษณะก็ยังเป็นป่านะทุกคน แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นทุ่งนะทุกคนนะอาจจะโล่งๆเป็นทุ่งเลยนะทุกคน หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย ต้องมีกองดิน
เขาบอกว่ามันจะเป็น
กองดิน
คล้ายๆกองดินอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่พี่
ต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะทุกคนนะ เท่าที่ผมกล่าวไปตะกี้เนี่ยเขาบอกว่า บางคนอ่ะเขามากลางคืนอ่ะเขาจะได้ยินเสียงแบบ เสียงหลอนมากอย่างเช่นอ่าบางคนได้ยินเสียงผู้ชายร้องไห้ บางคนเสียงผู้หญิงร้องไห้อะไรพวกเนี้ยอุ้ยพูดแล้วขนลุก
มันลุกจริงพี่
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ยังไงก็ เพื่อเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน ผมก็จะมา พิสูจน์นะทุกคนเพราะว่ามันถึงจะอันตรายก็ไม่เป็นไร เป็นทุ่งทั้งนั้นเลยอะแฟน
อืม
ทุ่งจริงเลย
เขาบอกว่า จะมัน ผมเห็นเขาเล่าว่ามันจะมีกองกระดูกด้วยไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่เขาบอกว่ามันจะมีกองกระดูกอยู่ด้วย
เขาบอกมันจะมีกองกระดูกด้วยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเดือนที่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่
กองนี้บอกว่าเฮ้ย
เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะมาเผาศพล่าสุดอะเป็น อะไรว่าเป็นพม่าเหรอพี่ ที่เขาบอกอะโดนยิงแล้วก็เสียชีวิตอะ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นสายพม่าหรือสักอย่างอะ
กองนี้บอกพี่เหมือนมันมี
เนี่ยดูนี่ลักษณะ
ใช้เส้นลวดป่ะ
ดูลักษณะเหมือนไฟอะ
ทุกคนครับเดี๋ยวอย่าดราม่าเรื่องกางเกงผมนะถามพี่แอดดิพวกเรามานี่คือแบบเลอะไอโคลนนะครับ
เลอะมั่งเปียกมั่ง
ตอนมาเนี่ยใส่กางเกง ตอนมาเนี่ยใส่กางเกงขายาว
<laughs> ใช่ครับ
ตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนนะเพราะมันเปียกหมดเลยทุกคน
เปียกหมดฝนตกเลยนะทุกคน
แล้วก็ยุงก็เยอะด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเหมือนอะไรแวบมาเมื่อกี้นี่ เฮ้ยใช่แล้วแหละแบงค์
เฮ้ยพี่ นี่ใช่เลยเหมือนคล้ายๆแบบ
นี่เส้นลวด
ลวดของรถไง
ใช่ใช่นี่เส้นลวดรถทุกคน
เฮ้ยพี่ไอ้นี่คล้ายๆกระดูกเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เพราะผมมันมันลบหลู่อะไรเด้อแค่ผมมาสำรวจเฉยๆ
พี่เสียงเหมือนคนร้องเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันเนี้ย
เราถ่ายนี่ให้ให้
เฮ้ยพี่กระดูกทั้งนั้นเลยเนี่ยว่ะเนี่ย
ให้พี่ เอฟ ซี ก่อน อุ้ย
กระดูก
ทุกคน ทุกคน กระดูกนะทุกคน
อันนี้มันเป็นกระดูกพี่
กระดูกนะทุกคนนี่กระดูกกระดูก
ผมว่าน่าจะเดือนที่แล้ว
กระดูกนะทุกคน
โอ้ซากกระดูกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นเส้นเส้นลวด อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่นะครับผม ดวงจิตดวงวิญญาณที่ยังอาศัยอยู่บริเวณนี้หรือว่ายังไม่ไปไหนนะ คืนนี้ผมมาดีนะครับผมแค่อยากจะมาพิสูจน์ ก็ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยทำให้ผมกับพี่แอ้เนี่ยรับรู้หน่อยนะครับว่าพวกท่านเนี่ยดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่ ยังไม่ไปไหน
ได้ยินปะ
เสียงเหมือนคนเจ็บ เจ็บหรือว่าป่วยอ่ะ
เฮ้ย ฟังฟังฟัง หรือว่าเราอยู่ใกล้เกินไปวะ หรือว่าเราอยู่ใกล้กองไอ้กองเขาใกล้เกินไปวะ
มันมีแต่กระดูกทั้งนั้นเลยโอ้ยเนี่ย นี่ก็กระดูก
กระดูกทั้งนั้นเลยทุกคน แต่ทุกคนได้ยิน
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ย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 
อะไรพี่ เฮ้ย
เดี๋ยวไหม
เอ้ยใครวะร่างดำๆนั่นน่ะ
แฟงแฟงส่องก่อนเดี๋ยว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 พี่จะซูมส่องไว้ส่องไว้
ใครวะพี่ ร่างดำๆ เห็นปะ
กล้องไม่ค่อยนิ่ง
ทุกคนครับเห็นไหมครับเป็นร่างดำๆ
กล้องไม่ค่อยนิ่งเวลาซูมเนี่ย
ใครวะ พี่ใครอะ
ไม่รู้ ก็มาด้วยกันเนี่ย ใครวะ
สวัสดีครับ เฮ้ยเรามาเขตเขตชายแดนนี่เราต้องพูดภาษากะเหรี่ยงนี่หว่าพี่
ฮาเลกี มุตาเนี่ยก็
หรือว่าเป็นพวกชาวบ้านแถวนี้ป่ะ
ไม่ดูมันนิ่งมากเลย ฮะ
เฮ้ยเสียง เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนนะ
เฮ้ย
ขอไปไปไปพิสูจน์ดูก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไอ้เรื่องกองนี้เดี๋ยวไอ้กอง
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไปนู่นแล้ว
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดังรอบๆเลยว่ะ
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่พี่
เฮ้ย มันตาไหนแล่ เสียง ตอนนี้ก็ ก็ย้อเม ปฏิฆาคอวี เขาไม่ตอบเลยวะ ผมถามเขาว่าเขาเป็นคนหรือว่าเป็นผีนะทุกคน แฟงเฮ้ย แรงจริงว่ะ
เฮ้ยพี่หาย
เอ้า
เฮ้ยนู่นไงพี่ อะไรวะ
ไม่มันอะไรวะเนี่ย สองไว้สองสอง สองไว้สอง ก็บางทีกล้องอาจจะสั่นนะทุกคนนะก็ต้องขอโทษด้วยเด้อ รู้สึกว่า
เฮ้ยพี่เหมือนหายว่ะ เฮ้ยนี่ไงพี่มาใกล้ๆเลยอะ ใครวะ
ไปไปไป ก็รู้ใครมาแกล้งนะ ลูก
ใครครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่นู่น
เฮ้ย ที่ก็มีตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรวะ ผมงงไปหมดแล้วพี่
นี่มือสั่นเลยวะเริ่มสั่นหมดแล้วนะ กล้องชักชักจะไม่นิ่งแล้วเนี่ย
เอาแล้วไง
ทุกคนผมยังอธิบายเรื่องไอ้กองที่กินยังไม่เสร็จนะทุกคนนะ เป็นป่านะทุกคนแต่ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นทุ่งนะทุกคนนะ
มันเป็นทุ่งโล่งๆเลยอ่ะ
ทุกคน ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ตอบผมด้วยเด้อ อุ้ยเสียงมาก
หรือว่าเป็นพวก
แรงนะ
คนจะมาแกล้งหรือว่ารู้เราจะมาถ่ายคลิปอ่ะ
อุ้ยใครจะมาเสียงจะตายห่าไปตรงนี้
เออ ผมก็ว่าอย่างนั้นอ่ะ
จริงๆเขาไม่เข้ามาได้ นี่เราขอเข้ามาเขาถึงให้มาเนี่ย หือ
เฮ้ย เอ้ยหายไปต่อหน้าเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อมันจะมีคน แกล้งเราจริงๆหรือเปล่า เดินไปดูเลย มันหายตรงนั้นใช่ไหม โอ้ยรกมากทุกคน มันรู้เหยียบโดนงูมั้งหรือเปล่าเนี่ย ที่มันหายตรงนี้นะทุกคนนะ
พี่มันมีเสียง
ฮะ
รอบๆเลยอ่ะ
อะไรนะ
มันมีเสียงรอบๆเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ
นั่นดิ อ้าว
อ้าว
หายแล้ว
ทุกคนได้ยินเสียงไหม
มีเสียงเหมือนคนเคาะเลยทุกอย่างอ่ะ
มันมีคนเหมือนคนเคาะไม้ทุกคน แฟงเอาไงวะ จะไปตามเสียงทุกเสียงอยู่ตรงกองนั่นเลยนะทุกคนนะ เสียงอยู่ตรงกองที่ว่ามีมันมียางมันมีกระดูกเนี่ยทุกคน อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
อะไรครับ เฮ้ย
หือ
เสียงดังรอบๆเลยพี่
หือ
เสียงอะไรวะ เฮ้ย
อ้าว เออ นี่ไฟฉาย
มาได้เหรอ เฮ้ย ใครวะพี่
ฮะ
เฮ้ย
แค่คนแกล้งเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ดังรอบๆเลยพี่เฮ้ย ตอนหน้าต่อตาเลยดิ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันเฮี้ยนจริงพี่
ทุกคนฟังทุกคนฟัง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดังรอบรอบไปหมดเลยว่ะแฟง
ดังรอบจริงพี่
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันตัวอะไรกระโจนใส่วะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย
เสียงเหมือนคล้ายๆคนเดิน
เฮ้ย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 
อะไรวะพี่
ดูญาติดูญาติดูญาติ
เดี๋ยวผมจะลองเอาหินเฟี้ยงนี้
เพียงเลยเพียงเลยเพียงดู
ผมจะลองเอาหินเฟี้ยง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เราโอ๊ยนั่นไง ใครวะ
เฮ้ย ที่ผายแล้วแฟงไหม
เอาไงวะพี่
ไม่น่า ฮะ
ฮะ
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเรา เราตั้งกล้องสักพักได้ไหม เราเราจะฟังเสียง
ได้พี่ ได้ได้ได้
เรา เราตรงนี้เลยตรง ตรงกองนี้เลยทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องอ่ะให้ทุกคนได้ยินเสียงนะทุกคนนะ นี่นะผมจะตั้งกล้องตรงนี้เลยนะบริเวณนี้เลยนะ แล้วก็ทุกคนเราก็ลองสังเกตดูนะว่ามันจะมี ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ศพเดียวนะทุกคนนะ น่าจะเยอะนะทุกคน กระดูกทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน
ใช่นี่กระดูกทั้งนั้นเลยอ่ะ
กระดูกทั้งนั้นเลยทุกคน
เหมือนแบบแบบที่เขาบอกพี่เดือนที่แล้วไง
เฮ้ย
เฮ้ย ก็ถ้าแน่จริงก็ออกมาปะทะกันเลยดีกว่า อย่ามาแค่เสียง หรือว่ามาแบบหายวับๆอย่างนี้
ก็ทุกคนอย่างไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอ้ยกดอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมีหินไหม ผมจะลองเฟี้ยงหัวมัน
โฟส ทุกคนเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย หลังแกแฟง ตัวก็มาเสียงก็มาทุกคน โอ้ย
อะไรวะ
จะจะเลย
เต็มตาเลย เอาแล้วไงพี่ เราโดนเขาแล้วไง
มาตาหนอ
อ้าวฮะ
เออ หนูซื้อ อุบว่าจุผู้ว่าเวลาซื้อมาที่แท้เออที่แท้ก็ลึกหรือว่าบาทิ้งมุปวดหรือบ่า เดี๋ยวก็ตั้งกล้องบอ ผม
เอาไงพี่
ผมถามเขาว่า <coughs> เออพวกคุณมาอยู่แถวนี้พวกคุณโดนอะไร หรือว่า อยากจะให้ช่วยอะไรเดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง ก็ ถ้าเกิดมีจริงก็ให้ปรากฏตัวออกมาแบบจัดจะตอนตอนหน้ากล้องเลย โอ้ทุกคน
นี่มันเป็นกองกระดูกทั้งนั้นเลยอะ
ผมคิดว่ากองเนี่ย น่าจะหลายศพนะทุกคน นี่เป็นเส้นยางยางทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ เส้นลวดเนี่ย เป็นเส้นลวดทุกคนแล้วก็ดูก กระดูกเต็มไปหมดนะทุกคน กองใหญ่มาก เนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะ
มันมีเสียงรอบๆเลยวะ
ใช่ใช่ใช่ ขออนุญาตปรับขากล้องแป๊บ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะเวลาปรับขาขาขากล้องเนี่ย หันหันมาตรงนี้ดีกว่า
นั่งลงกระดูกนี่เหรอ
ใช่เพื่อ เอฟ ซี เขาจะได้ เห็นกระดุมกระดูก ความน่ารักเนาะ โอเคทุกคน ถ้าเกิดมีเสียงอะไรเดี๋ยวทุกคนก็คอย คอยฟังกันเลย ยางยังไม่หมดเลยทุกคนเนี่ยยางยังมีอีก
มันเป็นกระดูกทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่ยางที่เขาเผานะทุกคน เป็นยางนะครับผม แล้ว ผมขอเอาไม้เขี่ยไปก่อนนะ
เอาไม้เขี่ยดีกว่าพี่
แล้วเนี่ยเป็นกระดูกนะทุกคน
กระดูกทั้งนั้นเลยอ่ะ
กระดูกนะทุกคน ผมไม่รู้มันเป็นส่วนอะไรของ ของร่างกายของมนุษย์
พี่มันมีเสียงคล้ายๆคนเดินเลย
ใช่
ใกล้ๆเราเองอ่ะ นั่น
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
นี่ทุกคน
ส่วนไหนของร่างกายวะ
ไม่รู้อ่ะมันแหลกไปหมดอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ก็ หากพวกผมมาลบหลู่ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ผมไม่ได้มาลบหลู่เด้อ แค่ผมอยาก จะมารู้ว่า มันมีจริงไหม โอ้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็แย่นะแฟงเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหตั้งกี่ชีวิตนะ กระดูก
ผมว่าน่าจะ
กองคอนเทนเนอร์เลย
น่าจะหลายศพอยู่นะพี่เพราะว่าผมดูจากฐานแล้วเนี่ยเหมือนว่าฐานเนี่ยรอยใหม่ๆเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ดูตรงนี้พื้นเนี่ยคือมันดำเป็ดเลยอะ
เหมือนแบบว่า เขามานั่งยางกันประจำเลยนะตรงนี้
น่าจะไม่ให้เขาเอาศพมาเผาตรงนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันมีกองหินมาทับไว้เพื่อ
ทับกระดูกไว้หรือเปล่าพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
กระดูกทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่ทุกคนนี่กระดูกนะทุกคนนะ
ไอเหมือนไอตรงนั้นเหมือนมันเป็นข้อขาเลยพี่
กระดูกนะ นี่กระดูกนะทุกคนนะนี่ก็กระดูกนะ นี่กระดูก
ทั้งนั้นเลยอ่ะ
กระดูกบานไปหมดเลยทุกคนนี่ว่ากระดูกนะ คือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าขาวหินทับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกระดูกทั้งนั้นนะทุกคน
ใช่ครับผมก็ว่าอย่างนั้นนะพี่
แล้วดู
น่าจะเป็นกระดูก
แล้วดูเนี่ยสีสีล้วนเนี่ยคือเป็นยางนะ
ขึ้นสนิมแล้วด้วย
ใช่ ก็ทุกคน คนไหนที่พอรู้ก็ ช่วยเม้นบอกผมได้เด้อ ว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่ชาวบ้านเขาคุยกันนั่นแหละ ว่าจะมี พวกเฉลยศึกหรือว่าไอ้เนี่ยที่ว่าพวกพม่าจับได้กันเอามาเผาทิ้งเนี่ย โหดจริง น่าสงสารว่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เสียงคล้ายๆใช่ไงพี่
มันคนเดินรอบๆเลยนะแฟง
เสียงอะไรวะ
โอเคแฟง เฮ้ย
เสียงอะไรวะ เหมือนมีคนมาสะกิดเลย
เหี้ยขนลุกขนลุกเฮ้ย อะไรวะ
ตอนนี้เนี่ยผมกับพี่แอนเนี่ยไม่กล้าเดินไปไหนเลยนะทุกคน ผมรู้สึกว่าจะมีเสียงเนี่ย รอบๆเลยนะครับ
มันอะไรมาแตะบาปเมื่อกี้เนี่ย พี่สะดุ้งอ่ะ
ไม่กล้าเดินห่างเลยอ่ะ
โอเคทุกคนผมว่า ผมกับอาจารย์แฟรงค์ต้องกลับก่อนแล้วมั้งเนี่ย กี่ทุ่มนะอาจารย์แฟรงค์
สี่ทุ่มสิบเอ็ดพี่
สี่ทุ่มสิบเอ็ดเลยเนาะ ครับผมทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะพี่ เสียงเหมือนวิ่งเลย
มันแวบไปตะกี้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ ผมไม่ได้มาลบหลู่นะผมมาดีนะ ผมแค่มาพิสูจน์เฉยๆนะครับ
เกี่ยวแฟงมาต้องละพีพีเอฟตีเลยว่ารู้สึกว่ามันจะแรงขึ้นแล้ว
มันเริ่มมีเสียงเข้ามาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
ใช่ใช่เดี๋ยวปรับขากล้องก่อน
แล้วผมได้กลิ่นด้วยตอนเนี้ย
แฟงมานั่งนู่นดิ
คนครับคือตอนเนี้ยคือผมเนี่ย
เธอเธอไปนั่นเธอไปนั่น
คือแบบว่าได้กลิ่นเนี่ยคือแรงมาก
โอเค กิน
ไม่รู้ว่ามันกลิ่นจาก
กินเหม็นมาก
กองกองขี้เถ้านี้หรือเปล่านะ
กินเหม็นมากทุกคน
คือได้กลิ่นมันเนี่ยแรงจริงๆ คือผมนี่อยากจะอ้วกเลยแล้วก็อีกอย่างเดินทางมาทั้งวันนะครับวันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่ากันเลยนะทุกคนคือฝนก็ตก หนาวก็หนาวเสื้อผ้านี่เปียกหมดเลยนะ
ใช่ก็ดูดิ
โอ้โห
สภาพคนแต่ละคน
สภาพแต่ละคนดูไม่ได้เลยนะครับ
จริง ก็ ยังไงก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมกับ อ่ามิสเตอร์แฟงด้วยนะครับผม ก็สำหรับโลนี้ผมคิดว่าผมน่าจะลาพี่พี เอฟ ซี ไปเฮ้ย
เฮ้ย
ไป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 
เอาละพี่ เฮ้ย
เราลาลา
ไม่ใช่ผมติดติดดับดับว่ะ
เหรอ ก็ยังไงก็ จะลาพี่พี เอฟ ซี ไป ไว้ณตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมคิดว่าโลนนี้ผมจะมาใหม่นะทุกคน ผมจะต้องพาอาจารย์ดูมาอีกสักครั้งนะ
ผมว่าผมพวกเราก็ต้องมาใหม่กันนี่อ่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยถ้าเกิดมาคนเดียวมันอันตรายนะเนี่ย
ถ้ามีโอกาส มาคนเดียวอันตรายจริง
อันตรายจริงโหไม่โคตรโคตรเลยแหละ โอเคครับทุกคนยังไงยังไงก็ อย่าลืมช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจากช่องคนรักธรรมชาติ ชาแนล กับมิสเตอร์แฟงช่อง
ครับผมช่อง
คนละ
มิสเตอร์แฟงครับ
มิสเตอร์แฟงนะครับผมครับผมคืนนี้ผมก็ต้องลาพี่พี เอฟ ซี ไปไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ผมจะ มีกำลังใจไปสำรวจ <coughs> พิสูจน์หรือว่าที่ใหม่ๆที่เฮียนะทุกคนนะก็สำหรับคืนนี้ผมกับน้องแฟงก็ต้องลาพี่พี เอฟ ซี ไปณตรงนี้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่า สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ เสียงอะไรวะพี่
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ